กลับเข้าสู่มโนมหาชนครับ รอบนี้ถึงตาคุณโรเบิร์ตแม่จะฮาขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
คนต่อไปฮะมาเลยพี่เบิร์ดไปเชิญ เรื่องมโนของเราดีกว่า
ขาก็ยาวไปถีบไม่ถึงอ่ะ
มีแรงเหรอ
ยกขายังลำบากเลยเรา
เบิร์ด Ten Fight Ten มึงกลัวป่ะ
โอ้ยชนะแน่
ท้าผมไป Ten Fight Ten ด้วย
เออ
สภาพนิ่มทำลงเหรอ
ใช่
พร้อมครับส่องทำไมไม่ใช่กบ
และผู้ที่ได้สร้างยอดขายอันดับหนึ่งระดับ diamond คือคุณโรเบิร์ตสายควัน
ผมไม่ได้ทำขายตรง
เอาเห็นบอกเคยขายตรงไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนเคยขายตรง
ขายตรงไหน
ตรงเสาไฟฟ้า
อ้าวรู้จักกันมานานเป็น30 ปีน่าจะได้ ตอนนั้นเขาเป็นยังไง
ก็ถ้าพูดคือเขาก็ไปอยู่ในวงวนของยาเสพติดนั่นแหละ สภาพก็คือทุกคนในวงการตลกรู้กันหมดว่าเฮ้ยเบิร์ด ไม่ไหวแล้วนะจะไปแล้วนะ เราก็ตกใจอัดรายการอยู่ก็ขับรถไปหาสภาพคือ ทุกคนคุยกันเฮ้ยไม่รอด
จากเนี้ยตรงเนี้ยเดินมาแค่เนี้ย
ไม่ไหวเหรอ
คุณรู้ไหมเขาใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงในการเดิน
โอ้ปอด
ทำไมอาการถึงหนักขนาด
มันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้เพราะว่า
ปอดพัง
ปอดมันหายไปข้างหนึ่งแล้วมันแย่มากๆ
เรียกเบิร์ดประมาณเกือบ2 นาทีถึงจะหัน เบิร์ด
นี่มันตัวสล็อตป่ะเนี่ย
คล้ายๆเลยสล็อต
ตอนที่เขาดีๆมีไหม
ตอนที่เขาอยู่กับพี่ดีเขาก็ยังเปรียวๆอยู่ ตอนนั้น
เปรียวคือปาดเปรียว
ปาดเปรียวปาดเปรียว
หล่อมากหล่อดูดีมีชาติตระกูล
อ่ะอันนี้พี่คิดเอามาดูภาพจริงครับมา เฮ้ย
เห็นป่ะหล่อ
ยังไง ยังไง น้ำลายไหลเลย
ก็ยังมีน้ำมีนวลเลยนะ ก็ยังหน้าใสอยู่เลยอ่ะ
ใช่ดูอ้วน ตอนอยู่พี่ดี
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก20 กว่า
ฟันเฟิร์นยังขาวเลย
ตอนนี้เหลืองมากเลย
นี่ผมไปฟอกมา
ฟอกอะไร
ฟอกฟันเหลือง
คนขาวมันฟอกฟันเหลือง
ฟอกฟันขาวมันถูก10,000 กว่าบาทเอง
อันนี้เหลืองเอาเหลืองแบบไหนอะ
นี่เกือบ40,000เนี่ยเอาเหลืองอ่อนธรรมดาจะเอาเหลืองเข้มกว่านี้สีมันหมด
ทำไมต้องไปฟอกด้วยอมเหลืองแล้ว
คุณผู้ชมมาดูนะเรื่องมโนนะครับมหาชนคิดว่าคนในรูปนี้ควรทำอาชีพอะไร
รูปสมัยหนุ่มๆของคุณโรเบิร์ตเนี่ยหล่อใช่เล่นเลยเลยครับว่าแต่จะเหมาะกับอาชีพอะไรนั้นไปดูเขามโนพร้อมๆกันเลยครับ
อ้าวถามจริงถ้าสมมติว่าเห็นรูปนี้ ถ้าไม่รู้จักกันพี่เท่งคิดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีอาชีพอะไร
ถ้าเราไม่มองไม้นะ เพราะถ้าเรามองไม้ก็จะอาจจะเป็นนักร้องก็ได้ถ้าไม่เล่นตลกผมว่าหน้าตาอย่างนี้ผมว่า ขับ10 ล้อ
อันนี้ถ้าไม่รู้จักนะ
ถ้าเป็นอาชีพปัจจุบันที่กำลังฮิตนะคะ
ครับ
เหมือนเป็นพวก coaching อะค่ะคำแนะนำพวกการดำเนินชีวิต
อ๋อแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจ
สร้างแรงบันดาลใจเหมือนพวกขายแบบนี้มากกว่า
สร้างแรงจูงใจ
เขาเรียกพวก coaching อย่างเงี้ยเหมือนเลยแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาสู้นะครับต้องอย่างนี้นะครับถ้าสู้ไม่ไหวค่อยไปทางแนวสายเขียวนะครับ
coaching
ผมว่าไม่พิธีกรก็แบบว่าวิทยากรพวกเชียร์ลำวงอะไรเงี้ย
พี่คิดว่าคนจะจำคนคนนี้ได้ไหม
ไม่ได้
คิดว่าคนจำไม่ได้เลยเหรอพี่
ผมว่าน้อยคนจำไม่ได้
จำไม่ได้
เพราะว่าหน้าเขาเปลี่ยนนะหน้าเขาเปลี่ยนนะ
คนละคนเลย
เดี๋ยวถามเจ้าตัวเลยดีกว่าพี่คิดว่าคนจำพี่ได้ไหมถ้ารูปนี้
อย่างแรกคิดว่าถ้ารูปนี้ก็คงจะจำไม่ได้หรอก
เฮ้ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้หรอกมันดูอวบอันไง
ดูมีน้ำมีเนื้อ
พี่คิดว่าคนคนนี้คนส่วนใหญ่คิดว่าควรจะมีอาชีพอะไร
ถ้าเขาเห็นรูปนี้ผมคิดว่าเขาจะต้องบอกว่าเป็น วิทยากรหรือไม่ก็ เป็นนักร้อง
คิดว่าเป็นอย่างนี้
ครับผม
มีอาชีพอันอื่นที่เกี่ยวกับอาชญากรรมไหม
โอ้ย ไม่มีทางอ่ะ
ไม่มีเลย
ดูดีมีชาติตระกูลขนาดนี้
อ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์
80%
จากคนนี้นะรูปคนนี้ 80% เลย
ครับ
ไปฟังเสียงมหาชนกันครับว่าคิดอย่างไรเชิญ
ขายประกันมาพี่ ก็ใส่สูทไงแล้วก็แบบยิ้มแย้มอะไรแบบนี้คิดว่าแต่ว่าตอนนั้นหล่อมากเลยเนี่ย
น่าจะส่งของครับ
พนักงานส่งของ
ครับ
ส่งอะไรอ่ะ
ส่งสมุนไพรมา ผมไม่เกี่ยวนะโดนผมไม่รู้นะ
หนูว่าเขาน่าจะเป็นตำรวจนะพี่
ขับมอไซค์ค่ะ
ช่วยขายตรง
ขายตรงขายอะไรอ่ะ
ขายว่าเครื่องกรองน้ำ
หนูว่าน่าจะไม่มีงานทำนะคะ
เขาดูขับมอไซค์เก่ง
ร้องเพลงโยโย่อย่างเงี้ย
โยโย่อ๋อแรปเหรอ
แรป
สับเปลือพี่เข้าหน้าคุยผีรู้เรื่องนะคนเนี้ย
นกชาวประมงวะพี่
ทำไมอ่ะ
พี่เขาแบบดูแบบเหมือนคนใต้ๆอะค่ะแล้วแบบเหมือนตากแดดมาเยอะมากแล้วเขาก็แบบหน้าเป็นจุดหรือว่าเหมือนโดนปลาตอดมา
อาชีพไม่โดนแอร์สักอันเลย
เหมือนนักมายากลนะคะ
เป็นนักต้มตุ๋นค่ะเพราะว่า เขาไม่น่าเชื่อถือเขาไม่น่าเชื่อถือ
นักมวยค่ะ หน้าเขาดูแบบว่าบูบูดี
ดูภูมิฐานเหมือนเป็นนักกีฬายังไงไม่รู้
เขาดูแต่งตัวดีใส่สูทด้วย
ดูจากรูปนี้ก็นักสร้างแรงบันดาลใจได้อยู่นะ หน้าใสๆ
ป้าว่าคงทำงานดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูหน้าตาเขาดีอ่ะเขายิ้มแบบว่าเหมือน คนไม่มีอะไรอ่ะเหมือนคนไม่มีอะไรอ่ะ
แล้วไม่มีจริงๆนะ ไม่มีอะไรเลย
คิดว่าน่าจะเดินตัวหนัง
เด็กเดินตัวหนังเงี้ยเหรอ
ใช่แบบหนังผีหรือหนังโรงภาพยนตร์น่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
คงแบบว่า เอเย่นประมาณนี้ค่ะๆต้องขายแน่ๆหุ่นแต่การแต่งตัวคือใช่มากเลยน่าจะเป็นรายใหญ่อยู่พี่
ขายแน่
โอ้โหเภสัชครับผม
น่าจะเป็นทนาย
ดูเขามีความน่าเชื่อถือเนาะเหมือนหมออะไรเงี้ยเนาะจะ
มีภูมิฐาน
รักษาโรคให้คนแจกยาขายยาอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่ฮะ
เขาไม่น่ามีงานทำนะพี่เขาอาจจะรวยอยู่แล้วนะพี่
เป็นตลกหรือเปล่า
ไม่ใช่ น่าจะเป็น นักธุรกิจนักธุรกิจ
ขายอะไรพี่
ฟาร์มไก่ก็ได้
ฟาร์มไก่นะ
วิศวะค่ะดูฉลาดค่ะดูฉลาดค่ะ
ไม่ใช่
เอาอีกแล้ว
มีหมดเลยนะ นักสร้างแรงบันดาลใจมีเป็นเภสัช มีเป็นเอเจนต์
ครับติดต่อน้องผู้หญิงคนสุดท้ายให้ด้วยนะ
บอกว่าพี่เป็นวิศวะ
อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเลี้ยงข้าวเขา
โอ้ตาถึงอ่ะ
ก็พูดดีไหมตาแหลม
เอามาดูกันฮะว่ามหาชนนะครับเขาคิดอย่างไร เอาแบบประเภททั่วไปนะ มีหลายอาชีพถูกไหมเราได้ยินเภสัชก็มีวิศวกรก็มีภาพรวมนะครับมีทั้งหมด 5% นะครับ ก็นิดๆหน่อยๆอาชีพหลากหลายกันไปจากในรูปนะคนคิดว่าทำงานวงการบันเทิงทั้งหมด 10% แต่ดูใน VTR ไม่ค่อยได้เห็นเพราะบางอย่างมันก็พูดไม่ได้นะมันดูชี้นำเงินไปจากในรูปนะเขาบอกว่าคนคนนี้น่าจะทำอาชีพผิดกฎหมายทั้งหมด 85% คือ VTR มันออกไม่ได้คือพวกนี้มันออกไม่ได้มันชี้นำ
ครับผม
เป็นนักร้องแค่ 10% ผิดกฎหมาย 85% นั่นหมายความว่าพี่เบิร์ดมโนไปเองแล้วครับ ถามจริงถ้าวันนี้ย้อนเวลากลับไปได้อะ
ย้อนเวลาไปได้ก็จะไม่ยุ่งอีกเลย ถ้ามันย้อนไปได้นะ
ไม่ยุ่งกับวงการตลก
ไม่ยุ่งกับมึงนี่แหละ
แต่ก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้สิ่งสำคัญคุณผู้ชมครับผิดแล้วพลาดแล้วให้อภัยตัวเองแก้ไขตัวเองก็มาเป็นพี่เบิร์ดได้ทุกวันนี้นะครับพี่เบิร์ดเชิญครับขอบคุณครับ
แม่งานนี้ถึงคุณโรเบิร์ตจะมโนไปเองแต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าตอนสมัยหนุ่มๆนั้นแกหล่อเหลาเอาการจริงๆช่วงหน้าหากันต่อกับผัดไทยสาวสวยตลอดกาลของเรากับคำถามนี้